สวัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดฉายบอลล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียฉายก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีสองครึ่ง ไมนซ์ศูนย์ห้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิโอเบอร์ลิน คู่ที่สองเป็นศึกลาลิกาสเปนเตะเวลาตีสาม อลาเบสเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิส ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นศึกอิตาลีซูเปอร์โคปาเตะเวลาตีสอง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาตีสาม ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้ คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสามสิบห้านาที เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาวิต้า เปิดมาคู่แรกนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีสองครึ่ง ไมนซ์ศูนย์ห้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิโอเบอร์ลิน เจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้าปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบหก แข่งไปสิบเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอแปดแพ้แปด ยิงได้สิบสี่ประตูเสียไปยี่สิบเก้าประตูเก็บได้สิบเอ็ดแต้ม ส่วนทีมเยือนยูนิโอเบอร์ลินนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบห้า แข่งไปสิบหกนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สิบ ยิงได้สิบเจ็ดประตูเสียไปสามสิบเอ็ดประตูเก็บได้สิบสี่แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นทีมผู้มาเยือนยูนิโอเบอร์ลินคว้าชัยไปถึงสี่เกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทีมผู้มาเยือนยูนิโอเบอร์ลินทำกำไรไปถึงห้านัด ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านไมนซ์ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโวบวกมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนทีมเยือนยูนิโอเบอร์ลินห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับไฟบวกมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึงสามเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้า ยิงได้เจ็ดประตูเสียไปเก้าประตูเฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนยูโนเบอร์ลินนะครับสิบเกมหลังสุดยิงไปสิบสองประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกม วันนี้เจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้านะครับจะนำทัพมาโดยตัวลุกตัว วันนี้เจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้านะครับจะนำทัพมาโดยกองหน้าตัวเก่งอย่างคาริมโอนิชิโว ส่วนทีมเยือนยูนิโอเบอร์ลินนะครับวันนี้พวกเขามีตัวชูโรงอย่างเควินวอนแลนด์ เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้าเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสามเสมอสอง ทำสกอร์ต่ำทุกนัด ส่วนทีมเยือนยูโนเบอร์ลินเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่ว่าทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งทำสกอร์ต่ำไปสี่เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านไมนซ์ ศูนย์ห้า เป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านไมนซ์ ศูนย์ห้า นะครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกม ก็คือนัดที่เปิดบ้านแพ้ไฮเดนเฮลมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนยูโนเบอร์ลินนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่สองเกม ก็คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์บีเนลบิเลเฟลมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ เปิดบ้านเอาชนะโคโลนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ วันนี้เจ้าบ้านไมนซ์ ศูนย์ห้า นะครับต้องการสามแต้มเพื่อหลุดหนีตกชั้น วันนี้พวกเขาน่าจะจัดหนักจัดเต็มคู่นี้เฮียฉายจึงให้มองไปที่ทีมเจ้าบ้านไมนซ์ ศูนย์ห้า คู่ที่สองนะครับเป็นศึกลาลิกาสเปนเตะเวลาตีสามอาลาเบสเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาดิส เจ้าบ้านอาลาเบสปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปยี่สิบนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้สิบยิงได้สิบแปดประตูเสียไปยี่สิบเจ็ดประตูเก็บได้ยี่สิบแต้ม ส่วนทีมเยือนกาดิสปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปยี่สิบนัดชนะสองเสมอเก้าแพ้เก้ายิงได้สิบห้าประตูเสียไปสามสิบประตูเก็บได้สิบห้าแต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นกาดิสคว้าชัยไปถึงสามเกมส่วนอาลาเบสคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม ห้านัดหลังสุดนะครับอาลาเบสทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกมส่วนกาดิสทำกำไรไปถึงสี่เกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านอาลาเบส ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบามาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์แต่ว่าห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนทีมเยือนกาดิสห้าเกมหลังสุดเสมอไปสามแพ้ไปสอง นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้บาเลเซียมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านอาลาเบสยิงได้เก้าประตูเสียไปสิบเอ็ดประตูเฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนกาดิสสิบเกมหลังสุดยิงไปแปดประตูเสียไปสิบห้าประตูเฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดแปด ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านอาลาเบสเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งทำกำไรไปถึงสี่เกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำสกอร์ต่ำไปสองเกม ส่วนทีมเยือนกาดิสเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำกำไรได้เพียงแค่สองเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาเสมอไปสองแพ้สามทำสกอร์ต่ำสองเกมเหมือนกัน วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านอาลาเบสเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูก เจ้าบ้านอาลาเบสนะครับห้าเกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่สองเกม แต่ว่านัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้แอตเลติกบิลเบามาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนกาดิสนะครับห้านัดหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แบ่งเป็นเสมอสามแล้วก็แพ้สองเกม นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้บาเลเซียมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ช่วงหลังนะครับฟอร์มของกาดิสจะไม่ค่อยดี แต่ส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเสมอ แล้ว Head to Head ที่เจอกันช่วงหลังนะครับก็เป็นกาดิสทำได้ดีกว่า คู่นี้เฮียฉายมองไปที่ทีมเยือนกาดิสวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย คู่ที่สามนะครับเป็นศึกโกปาอิตาเลียเตะเวลาตีสอง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอ เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานปัจจุบันเป็นจ่าฝูงแข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ สิบหก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สี่สิบเก้า ประตูเสียไป สิบ ประตูเก็บได้ ห้าสิบเอ็ด แต้ม ส่วนทีมเยือนลาซิโอปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าแข่งไป ยี่สิบ นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตูเสียไป ยี่สิบ ประตูเก็บได้ สามสิบสาม แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นอินเตอร์มิลานคว้าชัยไปถึง สาม เกม ส่วนลาซิโอนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่ สอง เกม แต่ว่า ห้า นัดหลังสุดอินเตอร์ทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ลาซิโอทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานชนะ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดบุกไปชนะมอนซ่ามาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรไป สอง เกม ส่วนทีมเยือนลาซิโอ ห้า เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง ห้า นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเลเช่มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ห้า นัดหลังสุดทำกำไรไปถึง ห้า เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานยิงได้ ยี่สิบสอง ประตูเสียไป หก ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดสอง ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนลาซิโอ สิบ เกมหลังสุดยิงไป สิบสอง ประตูเสียไป เจ็ด ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกม เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้ยานซอมเมอร์ คู่กองหลังวันนี้ก็จะใช้สเตฟานเดอร์ฟลายจับคู่กับอเล็กซานโดบัสโตนี ตัวรุกนะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยหน้าคู่อย่างมาคัสตูลามแล้วก็ลาตาโลมาติเนส ส่วนทีมเยือนลาซิโอนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูจะใช้โปรเฟรเดล ส่วนตัวรุกนะครับพวกเขาต้องฝากความหวังไว้ที่ฟิลิเป้เอนเดอร์สัน เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำกำไรไปถึง สาม เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดทั้ง ห้า นัด ทำสกอร์สูงไป สาม เกม ส่วนทีมเยือนลาซิโอเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สอง แพ้ไปถึง สาม เกม ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไป สอง แพ้ สาม ทำสกอร์ต่ำ สาม เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง เจ้าบ้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว ยี่สิบ เกมติดต่อกันทุกรายการ นัดล่าสุดก็บุกไปถล่มมอนซ่ามาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนลาซิโอนะครับฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ธรรมดา ชนะมา ห้า เกมรวด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเลเช่มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่วันนี้พวกเขาต้องบุกมาเจอศึกหนักอย่างอินเตอร์มิลาน แล้ว head to head ช่วงหลังที่เจอกันนะครับอินเตอร์มิลานก็ทำได้ดีกว่า คู่นี้เฮียฉายจึงให้มองไปที่อินเตอร์มิลาน สอง เม็ดมาแน่นอน คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาตีสาม ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้ เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด ยิงได้ สามสิบเจ็ด ประตูเสียไป สามสิบ ประตูเก็บได้ สี่สิบ แต้ม ส่วนทีมเยือนฮัลล์ซิตี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ ยิงได้ สี่สิบเอ็ด ประตูเสียไป สามสิบแปด ประตูเก็บได้ สามสิบเก้า แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์คว้าชัยไปถึงสองเกมแล้วก็เสมอกันไปสามเกม ห้านัดหลังสุดเป็นซันเดอร์แลนด์ทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนฮัลล์ซิตี้ทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้อิปสวิชทาวน์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม ส่วนฮัลล์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม นัดล่าสุดบุกไปแพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ยิงได้เก้าประตูเสียไปสิบสองประตูเฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนฮัลล์ซิตี้สิบเกมหลังสุดยิงไปสิบสี่ประตูเสียไปสิบเจ็ดประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม วันนี้ซันเดอร์แลนด์นะครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูใช้แพตเตอร์สัน ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้ลุคโอนินจับคู่กับดานิเอลบาราสหน้าคู่นะครับวันนี้ก็จะใช้เจเบลริงแฮมจับคู่กับรูเซน ส่วนทีมเยือนฮัลล์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูจะนำทัพมาโดยไรอันอันช็อป ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้อันฟี่โจนจับคู่กับกริดเวย์ ส่วนหน้าเป้านะครับวันนี้จะใช้บิลลี่ชาร์ป เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรไปถึงสามเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสองแพ้ไปถึงสามทำสกอร์สูงไปสี่เกม ส่วนทีมเยือนฮัลล์ซิตี้เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูกห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสามเสมอสองทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งทำสกอร์ต่ำไปสามเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับถึงแม้จะแพ้มาสองเกมติดแต่ว่านัดล่าสุดก็บุกไปแพ้อิปสวิชทาวน์มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนฮัลล์ซิตี้นะครับไม่ชนะใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกัน นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เฮดทูเฮดช่วงหลังที่เจอกันนะครับซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้ฮัลล์ซิตี้เลย วันนี้นะครับเฮียฉายจึงให้มองไปที่เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์หวานเจี๊ยบ คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเตะเวลาตีสามสิบห้านาที เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาวิต้า เจ้าบ้านเบนฟิก้าปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูง แข่งไป สิบเจ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สามสิบห้า ประตูเสียไป สิบเอ็ด ประตูเก็บได้ สี่สิบสอง แต้ม ส่วนทีมเยือนบาวิต้าปัจจุบันอยู่อันดับที่ เก้า แข่งไป สิบเจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ ยี่สิบหก ประตูเสียไป สามสิบเอ็ด ประตูเก็บได้ ยี่สิบ แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเบนฟิก้าคว้าชัยไปถึง สอง เกม ส่วนบาวิต้าคว้าชัยได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกันไป สอง เกม ห้านัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านเบนฟิก้าทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม ส่วนบาวิต้าทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเบนฟิก้าชนะรวดทั้ง ห้า นัด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มลีโออาร์มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนบาวิต้านะครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดบุกไปชนะวิเซล่ามาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึง สาม เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเบนฟิก้า ยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูเสียไป เก้า ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดห้า ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนบาวิต้า สิบ เกมหลังสุดยิงไป เก้า ประตูเสียไป สิบเก้า ประตู เฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเก้า ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านเบนฟิก้าเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ สอง ลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง สี่ เสมอ หนึ่ง ทำกำไรไปถึง สาม เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง ทำสกอร์ต่ำไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนบาวิต้าเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ สอง ลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาเสมอไป หนึ่ง แพ้ไปถึง สี่ แต่ว่าทำกำไรไปถึง สอง เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง สอง เกมล่าสุดนะครับออกสกอร์ต่ำทั้ง สอง นัด วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านเบนฟิก้าเป็นต่ออยู่ที่ สอง ลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง เจ้าบ้านเบนฟิก้านะครับช่วงหลังถือว่าฟอร์มมาแรง ห้า เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง ห้า นัด และล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มลีโออาร์มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนบาวิต้า ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยไป หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง แต่ว่านัดล่าสุดพวกเขาสามารถบุกไปชนะวิเซล่ามาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง แล้วช่วงหลังที่เจอกันนะครับเบนฟิก้าไม่สามารถยิงประตูขาดได้ แล้ววันนี้ head to head นะครับเบนฟิก้าต้องยิงถึง สาม ประตูถึงจะกินเต็ม คู่นี้เฮียฉายจึงมองไปที่ทีมผู้มาเยือนบาวิต้า เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทาง ห้า คู่วันนี้ที่เฮียฉายให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเตะเวลาตีสองครึ่ง ไมนซ์ศูนย์ห้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิโอเบอร์ลิน คู่นี้ให้เลือกไปที่เจ้าบ้านไมนซ์ศูนย์ห้า คู่ที่สองเป็นศึกลาลิกาสเปนเตะเวลาตีสาม อลาเบสเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาดิส คู่นี้ให้เลือกไปที่ทีมผู้มาเยือนคาดิส ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นศึกอิตาลีซูเปอร์โคปาเตะเวลาตีสอง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาซิโอ คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน ส่วนคู่ที่สี่เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาตีสาม ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้ คู่นี้ให้เลือกไปที่เจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสามสิบห้านาที เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาวิต้า คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนบาวิต้า วันนี้เฮียฉายต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ